สวัสดีครับ การเตรียมตัวสอบผู้บริหารท้องถิ่นหรืออปทเนี่ยเอ่อเนื้อหามันเยอะมากจริง ๆ นะครับ หลายคนเห็นแล้วอาจจะท้อเลยว่า โอ้โห จะอ่านทันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ปริมาณเนื้อหามันมหาศาลจริง ๆ วันนี้เราเลยมีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคหนึ่งที่น่าจะช่วยจัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้นค่ะ
ครับผม เทคนิคอะไรเหรอครับ
เราจะมาลงลึกเรื่องการใช้เทคนิค POMODORO ค่ะ หรือที่บางทีก็เรียกว่าเทคนิคบริหารเวลาแบบมะเขือเทศ มาดูกันว่ามันจะช่วยเรื่องเตรียมสอบอปทโดยเฉพาะได้ยังไงบ้าง
อ๋อ POMODORO เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ น่าสนใจมาก นั้นเป้าหมายเราวันนี้คือ จะทำความเข้าใจว่ามันทำงานยังไง แล้วจะช่วยเรื่องการอ่านหนังสือ สมาธิ แล้วก็เอ่อพลังงานในระยะยาวได้ยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่ามันจะช่วยให้การเตรียมตัวมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง โดยอิงจากเอกสารที่แนะนำการประยุกต์ใช้เทคนิคนี้โดยตรงเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่แก่นของมันก่อนเลยไหมครับ POMODORO นี่มันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ คือจริง ๆ แล้ว POMODORO เนี่ยมันไม่ใช่แค่การจับเวลานะคะ แต่มันเป็นการบริหารเอ่อสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ สมาธิกับพลังงานของเราเอง
สมาธิกับพลังงาน
ใช่ค่ะ หลักการพื้นฐานง่าย ๆ เลยคือ ตั้งใจทำงาน หรือในที่นี้คืออ่านหนังสือ ยี่สิบห้า นาที ซึ่งเราเรียกช่วงนี้ว่า หนึ่ง POMODORO
ครับ ยี่สิบห้า นาที
พอครบ ยี่สิบห้า นาทีปุ๊บ ให้พักสั้น ๆ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็กลับมาเริ่มรอบใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอครบ สี่ Pomodoros หรือ สี่ รอบเนี่ย ก็ให้พักยาวขึ้นหน่อยอาจจะ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อ๋อ อ่าน ยี่สิบห้า พัก ห้า ทำครบ สี่ รอบพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ
ใช่
ฟังดูก็ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่เหมือนเคยอ่านเจอว่ามีขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ ก่อนจะเริ่มจับเวลาด้วย
ใช่เลยค่ะ จุดที่สำคัญที่สุดที่เอกสารเน้นมาก ๆ เลยคือขั้นตอนแรกเลยค่ะ การแตกย่อยภารกิจหรือ the breakdown
แตกย่อยภารกิจ
ค่ะ คือเราต้องเอาเนื้อหาใหญ่ ๆ ที่จะอ่านเนี่ย มาซอยให้เป็นภารกิจย่อยๆ หรือ task เล็ก ๆ ที่เราคิดว่าเออน่าจะทำเสร็จได้ภายใน ยี่สิบห้า นาทีพอดี
อืม อันนี้สำคัญจริงครับ ไม่งั้น ยี่สิบห้า นาทีอาจจะไม่พอหรือเหลือเยอะไป อย่างในเอกสารมีตัวอย่างไหมครับว่าแตกย่อยยังไง
มีค่ะ ชัดเจนเลย อย่างเช่น ถ้าจะอ่านวิชากฎหมาย สมมุติเป็นพรบกำหนดแผนนั่นเนี่ย แทนที่จะตั้งเป้าว่า วันนี้จะอ่านพรบนี้
ครับ ซึ่งมันใหญ่ไป
ใช่ค่ะ ก็ซอยเป็นแบบนี้แทน ภารกิจย่อยที่ หนึ่ง อ่านทำความเข้าใจ หมวด หนึ่ง สมมติมี สิบห้า มาตราก็หนึ่ง POMODORO ภารกิจย่อยที่ สอง อาจจะมาสรุปสาระสำคัญหมวด หนึ่งทำเป็นแผนภาพหรือ mind map ก็อีกหนึ่ง Pomodoro
อ๋อ คือสลับกิจกรรมด้วย
ค่ะ แล้วก็ภารกิจย่อยที่ สาม อ่านทำความเข้าใจหมวด สอง ต่ออีกหนึ่ง Pomodoro ภารกิจย่อยที่ สี่ ลองหาโจทย์เก่าเฉพาะหมวด หนึ่ง กับ สอง มาทำสัก สิบ ข้อ อันนี้ก็หนึ่ง Pomodoro พอดี
เห็นภาพเลยครับ ทำให้เป้าหมายแต่ละช่วงมันชัดเจน แล้วก็วัดผลได้ด้วย ถ้าเป็นวิชาอื่นอย่างหลักการบริหารล่ะครับ เช่นเรื่องการบริหารความเสี่ยง
ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ อาจจะซอยเป็น Pomodoro แรก อ่านแค่ความหมายกับประเภทของความเสี่ยง Pomodoro สอง ศึกษาเฉพาะกระบวนการบริหารความเสี่ยง สี่ ขั้นตอนอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนหัวข้อใหญ่ ๆ ให้เป็นชิ้นพอดีคำใน ยี่สิบห้า นาที
ใช่ค่ะ พอเราแตกงานเป็นชิ้นเล็ก ๆ ได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็คือการวางแผนและจัดลำดับค่ะ หรือ the to do list นั่นเอง
ก็คือเอา task ย่อยๆ ที่เราซอยไว้เนี่ยแหละมาจัดลงตารางว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง กี่ Pomodoro ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขียนออกมาเลยว่าวันนี้จะทำ task ไหนบ้าง กี่โมงถึงกี่โมง แล้วก็จัดลำดับความสำคัญ อาจจะสลับวิชาที่ต้องท่องจำเยอะๆ กับวิชาที่ต้องวิเคราะห์ เพื่อไม่ให้สมองเราล้าเกินไปค่ะ
การวางแผนนี่เองที่จะทำให้เรารู้ว่าแต่ละวันจะเดินหน้าไปทางไหน ไม่ใช่เปิดหนังสือมาแล้วเอ่อเคว้งคว้างไปหมด
ใช่ค่ะ ลดความรู้สึกเคว้งคว้าง แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพรวมด้วย ทีนี้พอมีแผนแล้วก็มาถึงขั้นตอนลงมือทำจริง ๆ ค่ะ The execution
ครับ ลงมือทำตามรอบ Pomodoro ที่วางไว้ทำยังไงบ้างครับ
ก็เลือกภารกิจแรกจาก list ที่เราทำไว้ ตั้งเวลาเลย ยี่สิบห้า นาทีแล้วเริ่มทันทีค่ะ สำคัญมากคือกฎเหล็กของช่วง ยี่สิบห้า นาทีนี้ คือต้องจดจ่อห้ามวอกแวกเด็ดขาด
จดจ่อเต็มที่
ใช่ค่ะ ปิดแจ้งเตือนมือถือหรือวางไว้ไกลๆเลย ปิดแท็บอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน บอกคนรอบข้างว่าขอเวลา ยี่สิบห้า นาทีนี้ คือต้องโฟกัสสุด
แล้วพอครบ ยี่สิบห้า นาทีล่ะครับ สมมุติว่ากำลังอ่านติดลมเลย หรือยังไม่จบย่อหน้านั้นพอดี
ๆ เอกสารย้ำว่าให้หยุดทันทีค่ะ ไม่ว่างานจะเสร็จหรือไม่เสร็จ หรือติดลมแค่ไหน ครบ ยี่สิบห้า นาทีคือหยุด
หยุดเลย
ค่ะ หยุดแล้วก็ให้ขีดเครื่องหมายถูก ขีดถูก หรืออะไรก็ได้ที่เราเข้าใจ ลงบน list ว่าเราทำ Pomodoro นี้สำเร็จแล้ว
อืม แล้วก็ไปพัก ห้า นาที
ใช่ค่ะ ตั้งเวลาพัก ห้า นาที แล้วต้องพักจริง ๆ นะคะ ช่วงพัก ห้า นาทีนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
พักยังไงครับถึงจะดีที่สุด
ให้ลุกออกจากโต๊ะ ยืดเส้นยืดสาย ไปดื่มน้ำ มองออกไปนอกหน้าต่างไกล ๆ ให้สมองได้พักผ่อนจริง ๆ ข้อห้ามคือ ห้ามใช้สมองคิดเรื่องงาน หรือหยิบมือถือมาเล่นโซเชียลหรือตอบแชทนะคะ
อ๋อ คือตัดขาดจากเรื่องอ่านหรือเรื่องเครียดๆไปเลย ห้า นาทีเต็ม
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการพักสมองจริง ๆ พอครบ ห้า นาทีก็กลับมาเริ่ม POMODORO รอบต่อไป ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อย
ๆ จนครบ สี่ รอบก็ได้เวลาพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที อันนี้คือให้รางวัลตัวเองเต็มที่ได้เลย
ใช่ค่ะ ช่วงพักยาวนี่พักผ่อนสมองเต็มที่ จะงีบสั้นๆ ฟังเพลงสบายๆ หรือทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกผ่อนคลายจริง
ฟังดูเป็นระบบที่ดีมากเลยครับ แล้วข้อดีที่เอกสารบอกสำหรับการเตรียมสอบอปทโดยเฉพาะมีอะไรบ้างครับ
ๆ ชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกคือมันช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่งได้ดีมาก เพราะเป้าหมายมันแค่อีก ยี่สิบห้า นาทีเอง มันรู้สึกเริ่มง่ายกว่าการคิดว่า โอ้โห ต้องนั่งอ่านรวดเดียว สาม ชั่วโมง
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ มันลดกำแพงทางใจไปได้เยอะจริง ๆ ครับ
อย่างที่สองคือมันช่วยเพิ่มสมาธิได้อย่างเข้มข้นมาก เพราะเรามีกรอบเวลาที่ชัดเจน แล้วเราก็ตั้งใจตัดสิ่งรบกวนออกไปทำให้ ยี่สิบห้า นาทีนั้นมันมีคุณภาพมาก
ครับผม แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ๆ อีกข้อที่สำคัญมาก ๆสำหรับการสอบที่ต้องเตรียมตัวนาน ๆ อย่างอปท คือ มันช่วยป้องกันอาการสมองล้าหรือ burn out ค่ะ การที่เราบังคับตัวเองให้มีช่วงพักสั้น ๆ บ่อยๆ แล้วก็พักยาวเนี่ย มันช่วยรักษาสภาพร่างกายจิตใจในระยะยาวได้ดีกว่าการอัดยาวๆ แล้วหมดไฟไปซะก่อน
จริงครับ การสอบนี่มันเหมือนวิ่งมาราธอนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร
ใช่เลยค่ะ ในเอกสารก็เปรียบเทียบแบบนั้นเลย POMODORO ก็เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยเราจัดการพลังงานกับเวลาอย่างมีกลยุทธ์ในการวิ่งมาราธอนครั้งนี้
แล้วการที่เราได้ขีดฆ่า task ที่ทำเสร็จไปทีละ Pomodoro ล่ะครับ อันนี้ช่วยเรื่องกำลังใจด้วยไหม
แน่นอนค่ะ การเห็นเครื่องหมายถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้เรารู้สึกถึงความคืบหน้า จับต้องได้ เห็นว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง มันเป็นกำลังใจเล็กๆ แต่สำคัญที่ทำให้เรามีแรงฮึดทำต่อในวันถัดไปได้ค่ะ
สรุปแล้ว POMODORO ก็ไม่ใช่เอ่อยาวิเศษอะไร แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่มีโครงสร้างชัดเจนมากๆ ช่วยให้เราจัดการกับการอ่านหนังสือสอบที่เนื้อหาเยอะๆ ได้ดีขึ้น โดยเน้นไปที่การบริหารสมาธิกับพลังงานของเราเอง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่นำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อให้การเตรียมสอบผู้บริหารท้องถิ่นที่ดูเหมือนจะน่าหนักใจเนี่ย รู้สึกว่าเออ มันจัดการได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่จะเตรียมสอบ หรือแม้แต่เอาไปปรับใช้กับการทำงานอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ
ทีนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ จากในเอกสารเหมือนกัน คือการที่เราฝึกฝนจังหวะการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง สลับกับการพักผ่อนอย่างเป็นระบบแบบนี้เนี่ย นอกเหนือจากผลดีตอนสอบแล้ว
ครับ
มันน่าจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเราในบทบาทผู้บริหารจริง ๆ ในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ คือเวลาที่เราต้องไปเจอกับโครงการที่มันซับซ้อน หรือต้องทำอะไรต่อเนื่องยาวๆ เนี่ย การมีทักษะบริหารสมาธิ บริหารพลังงานแบบนี้ติดตัวไป มันจะช่วยได้ยังไงบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากเลยครับ การฝึกวินัยแบบนี้อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าแค่การสอบผ่านก็ได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเทคนิค POMODORO นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ครับ
ยินดีค่ะ